สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน มื้อนี้รินรดา พาโชคพาพ่อแม่พี่น้อง มาชมบรรยากาศวัดหงส์ทองเนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอลาภนำ กับองค์ปู่เวสเนาะค่ะเนาะ วัดนี้ระดาก็มาเป็นประจำเนาะพี่น้อง ระดาก็สิมาเป็นประจำก็สิบ่ไกล จากบ้านระดาปานใดเนาะค่ะเนาะ อยู่จังหวัด ฉะเชิงเทราซื่อๆเนาะพี่น้องแต่ว่ามันสิอยู่ช่วง สุขุมวิทสายเก่าออกมาจากกรุงเทพบ่ไกลเนาะค่ะเนาะ มาง่ายทางซุมื้อนี้สะดวกสบายค่ะ มื้อนี้คนก็หลายอยู่คือเก่าน่ะพี่น้องมายามใดคนก็หลายคือเก่าแต่ช่วงนี้คนก็สิหลาย กว่าปกติ อยู่เพราะว่าเพิ่นสกายวอล์กที่ลงไปชมวิวในทะเล ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้ สายบุญที่มาทำบุญ ไปชมวิวในทะเลเนาะค่ะ ไปย่างสกายวอล์ก บนทะเลเนาะพี่น้องเนาะในทะเล เย็นสบายค่ะถึงสิแดดปานใดก็เย็นวัดหงส์ทอง เพราะว่าลมทะเลเย็นเย็นพี่น้อง แดดก็เย็นเนาะค่ะเนาะมีลม ระดาก็สิพาเข้าไป ชมบรรยากาศสกายวอล์กก่อนเนาะค่ะ ข้างหน้าที่เห็นนี่ก็คือองค์ปู่ย่าเนาะค่ะเป็นสะพาน ก็แล้วหลายเดือนนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เสร็จก่อนสกายวอล์กเนาะค่ะเนาะ องค์ปู่ย่าปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา เป็นสะพานที่งามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวดาดาสิพาย่างเข้าไป ไปชม บรรยากาศสกายวอล์ก อยู่ทะเลเนาะค่ะเนาะ เราสิบ่มาตรงนี้ก็ได้แต่บางคนเพิ่นบ่เคยมาเพิ่นก็สิตรงขึ้นไป ตรงสะพานเลยเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็มาได้เรามาอีก สักระยะหนึ่งเราก็สิเลี้ยวขวาไปเนาะค่ะเนาะไปตามสะพานไป มื้อนี้น้ำขึ้นระดามาช่วงนี้มื้อนี้เป็นหยังน้ำคือขึ้นปกติน้ำสิบ่ขึ้นเวลานี้ ตรงที่น้ำหลายๆนี่แต่เก่าใต้ถุนนี่สิเป็น ปูเล็กปูน้อยหลายพี่น้องเวลาน้ำมันลดลงน้ำมันลงไว ปูน้อยเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวระดาสิพาขึ้นไป ชมบรรยากาศข้างบน ย่างขึ้นมาซะสิ คันผู้ใดวิน อย่าเหลียวเบิ่งข้างล่างเด้อพี่น้อง นี่ระดาขึ้นมาฮอดแล้ว ระดาก็สิถ่ายบรรยากาศทางขึ้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พู้นทางพู้นที่ระดาย่างมาว่าหั้นเนาะค่ะ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็สิเป็นโบสถ์ ถ้าเราสิไปกราบพระประธานในโบสถ์เราก็สิไปสะพานพู้น แต่ตรงนี้ก็คือสกายวอล์คเนาะค่ะเนาะ ที่เปิดใหม่ ชมวิวถ่ายรูป ตอนนี้มันอยากแดดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายามเช้าเย็นเย็น เย็นสบายเนาะค่ะ ยามเช้ากับยามมื้อแลง เลาะๆตะเว็นสิตกดิน งามพี่น้อง บางมื้อระดาก็สิมาตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ มันสิบ่ร้อนปานใด ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดวินนะ ท่านใดมาเนาะค่ะ อย่าเหลียวเบิ่งข้างล่างเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นน้ำกระจกใสๆ หาพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มีอายุหลายๆจักหน่อย ย่างบ่ได้ก็สิมีวีลแชร์เนาะค่ะเนาะ มันสิมีให้ ระดาพามากราบพระประธานซะก่อนเนาะค่ะ กราบพระประธานในโบสถ์แล้ว เดี๋ยวระดาสิพาขึ้นไปไหว้พระธาตุกลางน้ำ ไหว้พระประธานก่อน ขอพรกับพระประธานก่อนเนาะค่ะเนาะ ระดาสิขึ้นไปไหว้พระธาตุกลางน้ำ แล้วก็สิขึ้นไปนั่งสมาธิข้างบนจักหน่อย บ่หลายนาที ก็แต่ว่าเราได้เฮ็ดเนาะค่ะ คนก็หลายพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่บ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ แต่คนก็หลายบ่ขาดเนาะค่ะเนาะ มาเรื่อยๆ เสาร์อาทิตย์นี่แน่นพี่น้อง ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์แน่น อันนี้ก็คือพระธาตุเนาะค่ะเนาะ ระดาพาเข้ามาในพระธาตุกลางน้ำแล้ว นี่เป็นชั้นหนึ่ง เราก็มากราบพระก่อน แล้วก็สิพาขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองนี่ก็มีพระแก้วมรกตหลายองค์อยู่ค่ะ เราก็มากราบขอพรพระแก้วมรกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ชั้นสอง เดี๋ยวระดาสิพาขึ้นชั้นสามอีก กราบขอพรเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ ดาก็พาขึ้นมาชั้น 3 แล้ว ที่เห็นอยู่ตรงหน้าในตู้กระจกนี่ก็คือเป็นพระบรมสารีริกธาตุเนาะค่ะเนาะ ข้างบนสุดเนาะค่ะ มาขอพรเพิ่นยามใดเฮาก็โชคดีตลอดเนาะพี่น้อง การทำบุญมานั่งสมาธิให้เพิ่น แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮานับถือทุกพระองค์เนาะค่ะเนาะ เฮาได้เฮ็ดน้อยๆก็ยังดีเนาะค่ะ ในโบสถ์ก็สิเงียบสงบ ถ้าผู้เพิ่นมีอายุหลายๆ เพิ่นขึ้นบ่ไหว เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาดอกพี่น้อง ส่วนมากก็ข้างบนนี่ก็สิเงียบสงบ เป็นที่นั่งสมาธิเนาะค่ะเนาะ ดากราบพระกราบเพิ่นแล้ว ดาก็สินั่งสมาธิ แล้วดาก็สิพาลงไปขอตัวเลขกับปู่เวสข้างล่าง แล้วจั่งสิกลับเนาะค่ะเนาะ ดาไหว้พระบรมสารีริกธาตุก่อน นั่งสมาธิให้เพิ่นจัก 10 นาที เฮาลงมาจากพระธาตุแล้ว ดาก็สิพาขอพร ขอโชคขอลาภกับองค์ปู่เวสเนาะค่ะเนาะ ปู่เวสนี่เพิ่นสิตั้งอยู่ข้างหน้าเลยเนาะค่ะ เข้ามาก็เห็นเลย ใกล้ๆกับลานจอดรถเนาะค่ะเนาะ ดาสิพาขอโชคขอลาภกับเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ดาดาจุดธูปไว้แล้วดาดาก็สิไปเสี่ยงเซียมซี ขอตัวเลข ปังๆให้กับพ่อแม่พี่น้องกันเนาะค่ะเนาะ ดาดาก็ขอเสี่ยงเซียมซีกับเพิ่นได้มาไม้หนึ่งเนาะค่ะ บ่ขอหลาย เพิ่นให้เท่าใดเอาเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ ดาดาได้ 15 เนาะค่ะ แม่พี่น้องมักก็เอาไปจับ ไปซื้อรัฐบาลไว้เด้อค่ะเด้อ หรือสิเอาไปเป็นกับข้าวรายวันก็ได้เนาะค่ะเนาะ มาบ่ยากเนาะพี่น้อง ใกล้ๆวัดหงส์ทอง มาทำบุญเด้อค่ะเด้อ มาเที่ยวมาชมวิวทะเลสวยสวยพี่น้อง ลมเย็นสบายเนาะค่ะเนาะ มาบ่ยาก ถ้ามาจากกรุงเทพฯก็เลยคลองด่านมาบ่ไกลค่ะ นิดเดียว ดามาเป็นประจำ เลขเซียมซีได้ 15 เนาะพี่น้อง เบิ่งเลขธูปเพิ่น เพิ่นสิให้ตัวใด คนหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ เทิงแดดพร้อม แดดแต่ว่าก็ลมเย็นเนาะค่ะเนาะ ตัวแรกก็ออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวแรก แต่ว่าเพิ่นว่า น้องๆเพิ่นอยู่ข้างๆเพิ่นสิว่าเห็นศูนย์ ศูนย์เนาะค่ะเนาะ แต่ระดาเห็นเป็นห้าเนาะค่ะ ระดาเห็นเป็นห้า บางครั้งก็สิมองเป็นศูนย์คือน้องๆเขาว่าเนาะพี่น้อง ตัวที่สองก็สิเป็น เบิ่งแล้วคือสิเป็นเลข 8เนาะค่ะเนาะ ระดาก็สิมาบ่อยอยู่ค่ะ วัดหงส์ทอง แต่ว่าช่วงใดตอนเช้าว่าง ระดาก็สิมาจังหัน เฮ็ดกับข้าวมาจังหันเนาะค่ะเนาะ คือจังหันบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ มาวัด รับศีลรับพรนำเพิ่น จังหวัดฉะเชิงเทราซื่อๆพี่น้อง บ่ไกล บ่ไกลจากกรุงเทพเนาะค่ะ มันเป็นเขตต่อจากสมุทรปราการเนาะค่ะเนาะ อยู่กรุงเทพก็มาบ่ไกลค่ะ มาง่าย สุขุมวิทสายเก่าเนาะค่ะ สะดวกสบาย แล่นจวดๆมาโลดพี่น้อง 082 แต่ระดาเห็นศูนย์เป็นห้าเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็เอาไปจับไปซื้อนำเด้อค่ะเด้อ เลขเซียมซีระดาได้ 15 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ